สบายดีป่ะลุงสบายดีทุกคน
อืม
สมองสบอนพ่อช่องน้องดำไปตรง
เบิ่งเบิ่งนี่
เมื่อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีคือลุงน่านเพิ่นอยู่
อ่า สบายดี
กรุงเทพลุงเพิ่นฝากเครื่องมาให้เนาะ
ลุงน้องอื่นน้องนิ่มพาเครื่องมาใหายจักมีหยังเลยพระท่านได้เบิ่งนี่
นี่
มีอาหาร การอยู่การกินอยู่จักนี่มื้อนี้ว่า มันก็เด้อมันก็เด้อจะดื้อนะ
อย่าเฮ็ดอึงอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าปลาจะผ้าเบิ่งว่ามีดมา
อย่าบังตีแหละ
เบิ่งเบิ่งอย่านั่งอยู่ นั่งอยู่นั่งอยู่
นั่งอยู่ซื่อ
นั่งอยู่
สบายดีปะลุงเลยบ่
นั่งอยู่ สบายนะแม่
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง
เฉยๆ ของก็มาฮอดพอดีมื้อนี้ตอนบ่ายๆ
11 มื้อเต็มเป๊ะ
<laughs> ตอนบ่ายๆนะเบิ่งก่อน
อย่าบัง
มีอาหารดีหรือบ่จ๊ะ โอ
ว้าว้
ที่โธ่ปืนก็มี อย่าจะเห็นนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เพื่อนกู
อย่าปากอย่าปาก
เพื่อนเฮา
ของไผตัวนี้ เออยาไรหัว
เฮ้ย
ทีละอันทีละอันจะพาเฮ็ดมาเบิ่ง
อย่านะอย่าบอก
มาเบิ่ง
อย่านะ
อิหยังอันนี้อึง
อื่น
ปืนเดือดน้ำ
เพื่อนอยากหน้า เบิ่ง
ยาซาหัวนี่โอ้แค่ซา แซมพู
เอาเมียนก่อนเอาเมีย
เอ้ย
เฮ้ย
นก่อน
ปืนจากน้ำ
ปากกา แล้วว่าเอ้ อันนี้คักเลยนี่มีธงอีกนี่
เฮ้ย
อย่าพาเฮ็ดดีๆใจเย็นๆ
ยาสีฟันเบิ้งว่านี่ ยาสีฟันหลอดไฟแบบนี
มี
้
โอนติน
ยังเด้
ถั่วถั่ว
โอ้มีเสือได้นี่เลย
นี่เป็นลุงถั่วเนาะถั่วกับโอนติน
โอ้เสือคักอันนี้ได้นี่โอ้
ว้าวโช
อันนี้ก็เป็น
โชโช
เสือกีฬาค่ะ
ยาเกลือแร่
โชโช
เอาไว้อย่าไปขายไหม อย่าไปขายเอาแล้วมาละมากรถที่จะนี่
เอาใครเบิ่งคือ
มาได้โอตินนี่
นี่อึ่งเขาให้สอน
หนึ่งสอง
เอาเบิ่งเบิ่ง
สาม
กล่องตัวนี้หนักกว่าลุง ทีละอันเด้อใจเย็นๆแต่มันสิบ่พอคลิป
เนอนี่ ยาสีฟันนี่
นู่เอียงเนื้อทูอัน
โอวัลตินนี่ อันนี้
ทีละอันอึ้งอย่าเฮ็ดทีละอันมันสิบ่พอคลิป
ไมโล บอกโอวัลตินคือกัน <laughs> โอ้มีหยังเสืออีกแล้วนี่เนาะ
เอาออกทีละอันมันสิบ่พอคลิป
ไม่มีปืน
ใจเป็นพัน
แล้วแปรงไฟพันเอาไว้
ไม่เฮาแป้งเฮาบ่ได้มีแป้ง
เสือสองตัว ยังนี่
ขนมอม
สบู่บอลหรือยังวะ
มาเมื่อไอ้เกินบ่
น้ำมะนาว
อยู่ซื่อ
สบู่เด็กเชื่อกันนั่นแหละ นี่ที่จะเป็นเหล็กได้เลย
เรียบบัวเบีย
โอ้กินพอดี
บัวเบีย
สบู่ ยามันจักอะไรบ้างฮะ
เรียว่าเอ้า
ยา น่ายาพาราได้ไหม
ยาล้างบาด
ยายังเลย
ยาล้างบาดลุง
ยายัง
มันกวดเบิ่งกวดแล้วคุณชม
ยามอง
ว่าเนี่ยปวดหัว
เฮ้ยเออ
ไหน แม่นบ่ สาธุ
นี่ว่า
สามอันหกสี่อันโอ้คักเลยบาทนี้ ได้สี่อัน เนี่ยนี่ล้างมันนี่แหละมันสะอาด
ยาแต่ตาย
เนี่ยยาทาน้ำขาวที่ได้ที่ทุกท้องนั่นไง แม่นบ่ ยา
ยาธาตุอะไร
ทาน้ำขาว แก้
ไม่มี
ปวดท้องฮะ
อันนี้ทุ่งใส่เครื่องเนาะ
ยามองนี่แหละโอ้ได้ยามองหลายกับได้เนาะสาม
เบิ่ง ยังอันนี้ลุงยังอันนี้ลุงฉินบ่ลุง ฉินและนี่เบิ่ง
เบิดปวดโอ้เครื่องหลายเติบ
โอ้
เด้อวันนี้ใส่นี่เด้อ
นี่
มียังเด้
เด้อ เบิ่งวันนี้เอาตัวนี้ออกก่อน
โอ้บ่ลุงมีของดี
เอาตัวนี้ออกก่อน
แมงนัวโอ้ แมงนัว
เนื้อตัวนี้
ยังดี
ยานี่โอ้ยานี่ ต้องเอาออก
เอ้ย เอา
บ็อกเซอร์
ตัวนี้เอาเวียดต่างหากลุงเอ้ย
บ็อกเซอร์พวกนั่งนิ่มลงอื่นบอกผมแม่นใหญ่ใหญ่ ของผู้ใหญ่
เอาเวียดเอาเวียด
ของผู้ใหญ่ วันนี้วันนี้วันนี้แค่นี้
เอาเวียด
เฮ้ยของใคร
มีของดีมาลุงเอ้ย ของดี
บ่ให้เบิ่ง
ผมยังนี่ผักแท้เนี่ยโอ้
คุณน้ำเงียบบัว
ผักว่าทงตัวนี้
น่าน้ำดำนะ
เอานี่ปืนนี่ เอาให้น้องเล่นก่อนเดี๋ยวจะ
เนี่ย
เเ
มันคือบุเป็นหู ทงใส่หน้ามันเลยเนาะ
เอาเสืออาจารย์นี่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  ครับครับเอาของมาโฮมในนี่ก่อน
เออ เสืองามนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโฮมใส่กระเป๋าไว้นี่
นี่
ยาสีฟัน
นี่
นี่
อย่าบัง
หลอดไฟ
เอ้ย
เนี่ยยาสีฟันเล็กน้อยนี่พ่อลุงไอ้
โอวัลตินแยกไว้ต่างหาก
ยาสีฟันมันโฮมมาเลยเนาะมันเป็นของไทยเลยเลยนี่
ไฟ
มันติดกัน
นั่งอยู่หำ
อันนี้ถั่วอึ่งอย่าผ่านกล้องผ่านไปผ่านมา
บางกล้องเด้อ
อันนี้เป็นถั่วหน้าโตะลุงเลย
นี่มาไอเดียไว้โต
ถั่ว
เอาไปต้มน้ำไว้ นี่ยาล้างบาดนี่ นี่ก็แม่นบ่ โอ้ยาล้างบาดล้างแผลโอ้ย
นี่นะ นี่น
ปันกัน
มันอยากทิ้วเนี่ย
นี่ยายังเนาะตัวนี้เนาะ อืม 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 อืม
มันกินน้ำ
โอวัลตินนี่ชงกิน
เอาดิน
ไว้ชงชงตัวนั้นมันคุณว่าพี่ตัวคุณนะ
สามเลย
ตัวคุณว่าพี่
สามถุงเนาะ
แล้วเบิ่งตัวคุณนี่ไว้ใส่นมกินนี่ มันคุณ
ยังแบบ
มีแป้งที่พันแล้วก็มีแป้งนัวไปลงเลย
เออ ยา
แป้งมันนั่นน่ะมันมียังไง
ยา
ยังแบบ
ยาดีเนี่ยเด้อนี่
เอิ้ง เอามาดูเนี่ย มาดู ปืนน่ะ
โอ้แซ่บได้ว่ะ
ปืนน้องอื่น <laughs> ปืนเจียงน่ะ
ยาล้างบาดลายเนาะ
บอลให้หน้ามัน
ยาดีเจ็บท้อง
เออ
เอาไปให้หน้ามาค่ะ
ไว้
มันจะจิ้วแหละอันนี้กับลุงนั่นส่วน
ฉันชอบเจ็บใส่มาเลยยากเลย นี่ ใช่เลย คน
ปืนเจียงหน้าไปลง
ทงพายใส่น้ำไปยังอันนี้
อืม
มีแกงนัวนี่ ไว้คือครัว
ของดีเลยเป็นงัวนะ
ไว้
ดีสุดแหละไปลงเลยเป็นงัว
อ่า นกใจละเด้อ ใจดี
เป็นถูก
เอาเครื่องใส่ของซอยเครื่องครอบครัว เป็นยาดี มาให้ใส่ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณหลายๆเนาะลุง น้องลุงดำเองเป็นลุงเนาะ
อายุมั่นขวัญยืน
ก็
ร่ำรวยร่ำรวย
เขาอยากให้อยู่ยิ้มแห้งสุขภาพแข็งแรงแห้งเนาะ
ร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแห้ง เบิด คนในครอบครัว ตัวนี้ว่าไว้นี่
คือเอาบ่
เสือ
แม่งยำเห็ดกินอยู่ครัวเห็นว่าเป็นอัน
อืม
อะไรหลายอย่างถูกนักบ้าง ก็น้องอื่นไปเอาน้ำมา ลองยิงปืนเพิ่นบ่
สายคือสั่นแท้
โอ้ขาดได้บ่ได้เลย
สู
โอ้
สายสั่นนะ
โอ้ขาดได้ ปืนยิงหน้า
แยกไว้ต่างหาก
อ่ะ ขอบใจลุงนะแม่วันนี้
ขอบใจลุงแม่ดู หนึ่ง นิ่ม เออ เลอลุงว่ะ
ใจเลยลุงที่กากของมาให้
อึ้งเลย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เข้าใจเลยลุง
มานั่งหนุกดี
ขอบคุณนะลุง
ลูกหน่อยใหญ่
บอกอย่าไปหานะ จัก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 
น้อง นมนี่
ไปลุงหมอนี่ก็จะชมมาพักผ่อน คลิปหน้าอย่าลืมฝากเบิ่งกดชมฝากกดติดตามเด้อลุง
ไปด
พอกันคลิปหน้าปะลุงี สบายดี